ชื่อเสียงระดับโลก ฮันดก นาฬิกาฮันดกรุ่นใหม่ปี 2015 วางตลาดพร้อมกันเกาหลีไทย ความกระทัดรัดกับดีไซน์สุดคลาสสิก ได้รับความชื่นชมมายาวนานกับการใช้งานเยี่ยมและความทนทาน มีการส่งออกมากจนได้รับรางวัลจากท่านประธานาธิบดี เคยส่งออกในประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องนาฬิกาอย่างสวิตเซอร์แลนด์ bezel ประดับด้วย diamond หรูหราและดูดี ชุบด้วยทองบริสุทธิ์ไม่ใช่แค่ 14K หรือ 18K แต่ถึง 24K ทองคำบริสุทธิ์ที่ทำให้โดดเด่นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ความสวยงามของ limestone 12 ชิ้น หน้าปัดลายขวางประกายแสงต่างกันตามมุมแสงที่มาตกกระทบ Movement ของบริษัทเซโกญี่ปุ่น ที่ถือเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของความแม่นยำของเวลา และสามารถกันน้ำได้ถึงแรงดันน้ำระดับ 3 sapphire glass หมดความกังวลเรื่องรอยแตก ตัวเรือนทำจากสแตนเลส ทนเหงื่อและไฟ 100% Made in Korea มาเป็นเจ้าของนาฬิกาล้ำค่านี้กันเถอะ นาฬิกาฮันดกสำหรับคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิง ในราคาเพียงเรือนละ 1,990 บาท โทรหาเราได้เลยตอนนี้ 02 314 0199 ค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ On Shop ค่ะ วันนี้อยู่กับอ้อนิสารัตน์ศิลเลิศค่ะ
ครับและผมเอรัตวิทย์พิราสราโรจน์นะครับผมคุณผู้ชมครับเห็นเราทั้งสองคนเนี่ยนะครับแต่งตัวมาหรูหราขนาดนี้
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวมีงานหรูที่จะต้องไปร่วมงานกันนิดนึงเรียกว่าเป็นคนของสังคมนะฮะ
ถูกต้องนะคะ วันนี้
<laughs> นะ
เราก็เลยแต่งตัวหรูหราสักนิดหนึ่ง
แต่การแต่งตัวหรูหรานี้เนี่ยนะครับผมที่สำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือเรื่องของ accessory
ค่ะ
ใช่ไหมครับหรือว่าเครื่องประดับเนี่ยนะครับที่จะเสริมสร้างบุคลิกของคุณเนี่ยนะครับให้ดูดีเพิ่มมากขึ้นด้วยนอกจากเพียงแค่ชุดหรือว่าเครื่องแต่งกาย
ใช่แล้ว
นะบางคนต้องมีเป็นสร้อย
ค่ะ
เป็นข้อมือ
ใช่แล้ว
นะครับต่างๆแต่มีอยู่อย่างหนึ่งครับผมที่ผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยนะครับจะมีเรียกว่าติดตัวเลยอะไม่ว่าจะไปที่ไหนอย่างไรก็ตามนั่นก็คือนาฬิกานั่นเองแล้วเวลาคุณจะไปออกงานหรูๆเนี่ยนาฬิกาธรรมดาธรรมดาเนี่ยเราใส่ไปไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้นะ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของบุคลิกก็สำคัญเหมือนกันแต่ส่วนหนึ่ง
ใช่ไหมครับ ครับ
accessory ที่พี่เอกได้บอกไปเรื่องของนาฬิกา มันก็บ่งบอกถึงความเป็นตัวคุณได้เหมือนกันค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ
วันนี้
วันนี้เรามาพร้อมกับความหรูหราแบบนี้นะคะ
ครับ
พลาดไม่ได้ที่จะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมค่ะ กับเรื่องราวดีๆนะคะ นั่นก็คือ นาฬิกาฮันดกอันนี้นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะ
เรือน นี้ที่เราทั้งสองคนใส่อยู่นี้นะครับ
ใส่อยู่ คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าว่าหรูหราแค่ไหน นะคะโอ้โหใส่แล้วรับรองว่าเหมือนผู้บริหารนะคะหรือว่าบางทีออกงานสังคมนะคะเรียกว่าไม่อายใครเลยพี่เอก
<laughs> ครับ ใช่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราสองคนเตรียมตัวที่จะไปงานเราจึงต้องมีนาฬิกาที่คู่ควรกับพวกเรานะครับในการที่จะออกงานดีๆแบบนี้ไปด้วยเอาทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าแล้วนาฬิกาฮันดกเนี่ยมีความพิเศษอย่างไรกันบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ นาฬิกาฮันดกนี่นะคะเป็นนาฬิกาที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะเรียกว่าเป็นประเทศที่ผลิตนาฬิกาฮันดกนี้ 100% ค่ะคุณผู้ชมค่ะจากตัวเรือนนะคะความหรูหราแบบนี้นาฬิกานี้ค่ะมีความยาวนานเหนือกาลเวลาอีกพี่เอกเพราะว่านะคะบริษัทนี้ค่ะได้ผลิตนาฬิกามากว่า
ครับ
70 ปีพี่เอกตั้งแต่ปี
โอ้
1966 เรียกว่ามีประสบการณ์ทางด้านของดีไซน์รวมไปถึงคุณภาพแน่นอน
ครับ
100% ค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของคุณภาพอย่างบริษัทนาฬิกาฮันดกนี้เนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยนะครับก็เคยเรียกว่าเป็นการผลิตชิ้นส่วน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้กับบริษัทนาฬิกาชั้นนำอย่าง Timex Bulova แล้วก็ OEM ด้วย
โอ้โห
ที่สำคัญนะครับเคยเป็นบริษัทที่มีการส่งออกไปยังประเทศที่มีชื่อเสียงที่สุดทางด้านนาฬิกานั่นก็คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองคร
สวิตเซอร์แลนด์โอ้โหัพูดถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์นี่ต้องพูดถึงนาฬิกาเลยแต่ว่าประเทศเกาหลีของเราได้นำเข้านะคะเรียกว่านาฬิกาล้ำค่านั่นก็คือฮันดกที่เรากำลังใส่อยู่นี่นั่นเองสำหรับตัวเรือนของฮันดกนะคะพี่เอก
บ ครับ ครับ
มีความล้ำค่ายิ่งกว่าค่ะ
ยังไงครับ
เพราะว่าวัสดุนะคะได้เคลือบนะคะทองคำบริสุทธิ์นะคะจำนวน 24 กะรัตด้วยกัน
โอ้
นอกจากความล้ำค่าแล้วยังเลอค่าด้วยประดับประดาด้วยความแวววาวด้วยนะพี่เอกนั่นนะคะทำให้เราเห็นถึงความเรียกว่าแวววาวแล้วหลังจากนั้น
หรูหราความหรูหรา
จริงๆหรูหราใช่ค่ะนอกจากนั้นดีไซน์ก็ยังทันสมัยด้วย
ถูกต้องครับ
ค่ะ
และเมื่อพูดถึงนาฬิกาครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการตรงต่อเวลา
ถูกต้อง
และนี่แหละครับผมบริษัทนะครับผมที่เป็นบริษัทชั้นนำนะครับอย่างเซโก้
ค่ะ
นะครับซึ่งเซโก้นี่นะครับแปลว่าแม่นยำ
ใช่แล้ว
มีอายุยาวนานถึงกว่า 133 ปีนี่นะครับเขาก็มีการไว้วางใจให้กับนาฬิกาฮันดกเนี่ยนะครับได้ใช้เซโก้
ค่ะ ค่ะ
Movement คือหมายถึงว่าอะไรรู้ไหมครับใน
โอ้โห
1 เดือนเนี่ยนะครับจะมีเวลาในการคลาดเคลื่อนเนี่ยไม่เกิน 5 วินาทีอย่างแน่นอน
5 วินาที
นะถือว่าน้อยมากๆและที่สำคัญนี้เนี่ยนะครับก็มีการประกวดกันด้วยนะครับ
โอ้โห ค่ะ
ที่สวิตเซอร์แลนด์ถึงวิศวกรรมทางด้านของชั่วโมง
ค่ะ
นาฬิกาฮันดกนี้ก็ได้คะแนนที่ดีที่สุดด้วยครับ
โอ้โหเรียกว่าการันตีถึงคุณภาพขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
พูดถึงราคาและความล้ำค่าแบบนี้ความทันสมัยแบบนี้
อืม
วันนี้ออนช็อปของเรามีความล้ำค่ามาฝากคุณผู้ชม
ครับ
กับนาฬิกาแบบนี้นะคะฮันดกนำเข้าจากประเทศเกาหลี 100% เลยทีเดียว ในราคาเพียง 1,990 บาทเท่านั้นเอง
โอ้โหถูกมากๆเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ทั้งของพี่เอกทั้งคุณผู้ชายรวมไปถึงคุณผู้หญิงนะคะในวันนี้อยากจะเป็นเจ้าของกาลเวลาเหนือความล้ำค่าแบบนี้
ใช่ครับ อืม
อย่าพลาดนะคะ เป็นของฝากให้กับวันครบรอบวันแต่งงาน หรือว่าเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ
ได้เลย
หรือว่าใครก็ตามที่อยากจะเป็นเจ้าของความล้ำค่าแบบนี้ 1,990 บาทค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายท่านใดที่กำลังชมรายการของเราอยู่แล้วคุณอยากจะเป็นเจ้าของนาฬิกาฮันดกนี้ด้วยราคาเพียงแค่ 1,990 บาทโทรหาเราตอนนี้ได้เลยครับชนานาเซโย
ชงโฮฮาเซโย
แบรนด์ชั้นนำของอุตสาหกรรมนาฬิกาเกาหลีฮันดก ดีไซเนอร์มืออาชีพกับอุปกรณ์ที่ออกแบบให้มีความทันสมัย แม้เหงื่อออกก็หมดความกังวลเรื่องลอกเพราะว่าชุบด้วยทองคำบริสุทธิ์ IPG 24 กะรัต Sapphire Glass ที่ไร้จุดบกพร่องใช้ชีวิตได้เต็มที่ไร้ความกังวลเรื่องการเป็นรอย เป็นนาฬิกากันน้ำแม้ตอนอาบน้ำด้วยฝักบัวแรงดันระดับ 3 ก็ไม่ต้องถอด
นาฬิกาฮันดกชุบทองคำบริสุทธิ์ 24K นวัตกรรมจากเกาหลี 100% bezel ประกอบด้วย diamond หรูหราและดูดี ชุบด้วยทองบริสุทธิ์ไม่ใช่แค่ 14K หรือ 18K แต่ถึง 24K สัมผัสใหม่กับสินค้าที่เกิดจากดีไซเนอร์มืออาชีพกับผู้เชี่ยวชาญด้านนาฬิกา bezel ประดับเพชรที่เป็นที่ยอมรับของนาฬิกาและแบรนด์ดัง ความหรูหราของหน้าปัดลายขวางที่ประกายแสงต่างกันตามมุมแสงที่มาตกกระทบ ความสวยงามตัวเลขที่ประดับด้วย limestone เพิ่มความหรูหราด้วยการชุบเรือนด้วยทองบริสุทธิ์ 24K ทองบริสุทธิ์ไม่มีลอก ความหรูหราที่ทนทาน แบรนด์กับสัมผัสที่สวมข้อมือทั้งนิ่มและเบา นวัตกรรม Movement ที่แม่นยำเรื่องของเวลาของบริษัทเซโกญี่ปุ่น Sapphire Glass Sapphire Glass หมดความกังวลเรื่องรอยแตก No เลนส์พิเศษของฮันดกทำให้สามารถดูวันที่ได้อย่างชัดเจน แม้จะโดนน้ำก็หมดกังวลด้วยความสามารถในการกันน้ำ ใส่เบาสบายรู้สึกเหมือนฮันดกเป็นหนึ่งเดียวกับข้อมือ ความหรูหราที่มาพร้อมกับสมรรถภาพการใช้งานไปพบกันเลย นาฬิกาฮันดกสำหรับคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิง ในราคาเพียงเรือนละ 1,990 บาท โทรหาเราได้เลยตอนนี้ 02 314 0199 ค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรากำลังพูดถึงนาฬิกาฮันดกนั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นนาฬิกาที่มีความหรูหรา มีความสวยงาม แล้วก็เหมาะนะครับผมกับคุณทุกๆเพศทุกๆวัยเลย คุณจะเป็นผู้หญิงหรือว่าคุณจะเป็นผู้ชาย
ค่ะ
คุณก็สามารถที่จะสวมใส่ได้ เหมือนกับเราสองคนนะครับที่กำลังสวมใส่อยู่นี้นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วนะคะ นอกจากดีไซน์ที่หรูหราพร้อมกับความทันสมัยแล้ว
ครับ
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามาพิสูจน์ถึงคุณภาพของนาฬิกาฮันดกที่เรานำเข้าจากประเทศเกาหลี
อืม
100% นี้กันจะดีกว่านะคะ
ได้เลยครับ
ว่ามีความทนทานแข็งแรงนะคะ สามารถใช้ได้นานแค่ไหนนะ
อืม
เอาละค่ะพี่เอคะเพื่อความมั่นใจในนาฬิกาฮันดกของเราว่าเป็นผู้นำเหนือกาลเวลาคุณผู้ชม
ครับ
วันนี้ค่ะอ้อก็เลยขอท้าพิสูจน์ให้คุณผู้ชมเห็นถึงหนึ่งเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของความทนทานเกี่ยวกับเรื่องของ activity ต่างๆ ในการที่จะใส่ไปว่ายน้ำ
อืม
ใส่อาบน้ำยังได้เลยนะพี่เอก
อ๋อน้ำไม่เข้าเหรอ
นะคะวันนี้ น้ำไม่เข้ากันน้ำค่ะ เพราะว่าด้วยระบบพิเศษนะคะของนาฬิกาฮันดกนี้
เหรอ
อันนี้ดูได้เลยว่าอ้อจะใส่นาฬิกานี้ลงไปในน้ำแต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะปกติร่างกายของคนเรามีคราบเหงื่อไคล
ทำไมอะ อ๋อใช่ครับ
หนึ่งในนั้นวันนี้อ้อเติมเกลือลงไปเพื่อเป็นตัวแทนอย่างหนึ่งคือคราบเหงื่อไคลนั่นเอง
อืม คราบเหงื่อครับ
อันนี้ผสมให้คุณผู้ชมดูเลยนะคะว่ามีความคงทนแล้วก็รับรองว่าไม่มีคราบแน่นอนนะคะหลังจากนั้นแล้วอ้อจะใส่นาฬิกาฮันดกอันนี้ลงไปค่ะคุณผู้ชมคะ
อืม โอ
ชมเลยนะคะ
้
ใส่ลงไปอย่างนี้ ในระหว่างที่รอคุณผู้ชมเห็นภาพแบบนี้แล้วนะคะ ว่าอ้อใส่ลงไปแล้ว
เออ
ระหว่างที่รอเรามาดูความทนทานอีกอย่างหนึ่งกันดีกว่า
อะไรครับ
เนื่องจากนะคะเราทำด้วยวัสดุชนิดพิเศษนะคะ นั่นก็คือ Sapphire Glass คุณผู้ชมคะไม่ต้องกลัวในเรื่องของรอยขีดข่วน
อืม
เวลาที่คุณเดินทางไปไหนก็ตามนะคะ บางทีอาจจะมีเรื่องของการครูดหรือการแบบโอ้โห เอามือไปแตะไปโดนนู่นโดนนี่บางคนก็กลัวไม่กล้าใส่ออกงานหรือออกไปไหนนะคะ
อืม ครับ
แต่สำหรับนาฬิกาฮันดกค่ะท้าพิสูจน์ให้คุณผู้ชมเห็นเลยดูนะ ดูนะ นี่อ้อใช้สกอตไบรท์ถูขนาดนี้เลยนะคะพี่เอกเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมดูดีๆนะคะ
อืม
มีรอยหรือเปล่า
ไม่มีเลยนะ
ไม่มีรอยขีดข่วนแม้แต่นิดเดียวค่ะ
ไหนลองอีกสิ
ลองอีกทีหนึ่งนะคะพี่เอกอะทุงถูแรงๆแล้วนะเนี่ยอะ
เออ
ไม่มีรอยนะคะสำหรับลักษณะอันนี้นะคะ
เป็นไหม จริงเหรอ เอาอีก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 
เอาอีกใช่ไหม
<chuckles>
ระหว่างนี้นะคะคุณผู้ชมดูได้เลยนะคะว่า
เออ
รอยขีดข่วนไม่มีอย่างที่อ้อย้ำไปนั่นก็คือวัสดุชั้นดีนะคะที่นาฬิกาฮันดกของเราได้รังสรรค์มานั่นก็คือ
อื ม ครับ
Sapphire Glass นั่นเองค่ะ
อ๋อกันรอยขีดข่วนได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ทีนี้พี่เอกเราพูดถึงหน้ากระจกไปแล้ว หลังจากนั้นเรามาดูกันดีกว่าตรงนี้นะคะ
อืม
เรื่องของการกันน้ำคุณผู้ชม
การกันน้ำ
เอาขึ้นมาให้เห็นตรงนี้แล้ว
เวลาผ่านไปแล้วนะครับลองมาดูนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวทำความสะอาดนิดนึง
อ่ะ ได้เลยค่ะ คราบเหงื่อไคลต่างๆ เวลาที่คุณใส่นาฬิกาใช่ไหมคะ อาจจะมีคราบเหงื่อไคล หรือว่าบางทีโอ้โหไม่ว่าจะเป็นคนบางคนเหงื่อเยอะ
อืม
กลัวว่าสีจะลอกล่อนบ้างล่ะ อันนี้ไม่ต้องห่วงค่ะ
อืม
เพราะอย่างที่เราได้บอกไปนะคะ เพราะว่าเคลือบด้วยทองนะคะ
ไหนดูสิครับ
ที่เป็นทองขนาด 24K ค่ะ ดูซิมีความแวววาว
ดูสิครับ
นะ
โอ้เพราะ
ไม่เปลี่ยนสีปกติทั่วไปถ้าเผื่อว่าซื้อนาฬิกาปกติบางทีอาจจะใส่ลงไปในนี้เปลี่ยนสีแล้วพี่เอก
เปลี่ยนสีน้ำเข้าไหมดูสิ
น้ำเข้าไหมเอ่ยอ่ะซูมนิดนึงนะคะ
ดูสิครับ
ซูมนิดนึงว่าน้ำเข้าหรือเปล่าขอบอกเลยว่าสามารถทนแรงดันน้ำได้ถึง3ระดับพี่เอกคะ
ไม่เข้าเลย
อ่ะทีนี้อ้อท้าพิสูจน์ขนาดนี้แล้วพี่เอกล่ะคะมีอะไรมาท้าพิสูจน์บ้าง
เมื่อสักครู่นี้นะครับน้องอ้อทำให้เราเห็นนะครับถึงการกันน้ำแล้วก็หน้ากระจกเนี่ยนะครับก็คือกันรอยขีดข่วนใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ทีนี้มาถึงของผมผมจะทำให้ดูว่าแล้วสามารถทนไฟได้หรือเปล่า
ทนไฟเลยเหรอคะคุณพี่คะ
นี่ ทนไฟเลยครับขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับนี่เลยครับ
พี่เอกทนไฟนะ
ผมมีนาฬิกานะครับฮันดกนะครับอยู่ตรงด้านนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ
ค่ะ
แล้วผมก็มีไฟอยู่ในมือของผม
พี่เอกใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
เดี๋ยวผมเนี่ยนะครับจะพ่นไฟลงไปที่นาฬิกาเลยแล้วลองดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะครับ
โอ้โห ท้าพิสูจน์ขนาดนี้ถึงความคงทนและคุณภาพนะคะเหนือกาลเวลาเอาเลยพี่เอก
พร้อมนะ
โอ้ คุณผู้ชมคะเห็นหรือเปล่าว่าไฟแรงขนาดนี้ทำอะไรนาฬิกาฮันดกจากประเทศเกาหลีเราได้หรือเปล่า
ได้หรือเปล่า เราลองมาดูนะครับเดี๋ยวขอเช็ดนิดนึง
ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าพี่เอกกลัวร้อนเพราะว่าถ้าจับปุ๊บร้อนเลยเพราะว่าไฟร้อนจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้างพี่เอก
ไม่ร้อนละ นี่
เอาล่ะค่ะมาแล้ว
ขออนุญาตคุณผู้ชม ดูเลยครับ
ไหนดูซิตัวเรือน
เห็นไหมฮะ
เห็นไหมเอ่ยโอ้โหยังอยู่ดีเหมือนเดิมเลยนะคะ
นี่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ไฟเนี่ยปกติถ้าเผาไปเนี่ยบางทีมันอาจจะเกิดคราบดำ
หุยพี่เอกบางทีโอ้โหดำแล้วก็บางทีเปลี่ยนสีก็มีเหมือนกัน
โอ้โหสุดยอดเลยนี่เห็นไหมฮะ
โอ้เรียกว่านาฬิกาฮันดกนี้มีคุณภาพจริงๆต้องขอปรบมือให้เลยนะคะ
ถูกต้องเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการสครับนะคะเรื่องของรอยหน้าปัดหรือว่าน้ำที่มีคราบเหงื่อใครนะคะรวมไปถึงไฟโอ้โหเรียกว่าคุณภาพเหนือกาลเวลาจริงๆ
ครับ นะครับ ใช่แล้วละครับที่สำคัญนี้เนี่ยนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าบริเวณหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยนะครับก็จะมีลาย
ค่ะ ค่ะ
stone ซึ่งลาย stone เนี่ยนะครับถ้าเป็นของผู้ชายเนี่ยจะมีทั้งหมด12อันด้วยกันถ้าเป็นของผู้หญิงเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมด11อันด้วยกันและที่สำคัญนะครับบริเวณหน้าปัดเนี่ยนะครับ
ค่ะ โอ้โห
bezel นะฮะของนาฬิกาเนี่ยก็จะมีเพชรด้วย
ค่ะ
ก็จะบ่งบอกถึงความหรูหรานั่นเองเวลามีแสงเนี่ยนะครับมาตกกระทบไม่ว่าจะมุมไหนก็ตามเนี่ยนะครับก็จะทำให้แสงเนี่ยระยิบระยับเต็มไปหมดเลย
ค่ะ อย่างนี้นะคะสามารถที่จะใส่ออกงานหรือว่าใส่ไปทำงานก็สามารถทำให้คุณดูหรูหรานำสมัยได้ไม่เหมือนใครแน่นอนนาฬิกาฮันดกอย่างที่เราได้บอกไปค่ะเป็นนาฬิกานำเข้าจากประเทศเกาหลีค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ครับ
ไม่ต้องบินไปไกลถึงประเทศเกาหลีคุณก็สามารถเป็นเจ้าของนาฬิกาล้ำค่าแบบนี้ได้นอกจากนั้นแล้วค่ะยังเป็นผู้นำทางด้านนาฬิกาเพราะว่าสามารถที่จะทำงานนะคะแล้วก็ผลิตออกมาได้ตั้งแต่ปี
ครับ
1966 รวมระยะเวลาทั้งสิ้น 70 ปี
ใช่แล้วครับ และในอดีตเนี่ยนะครับนาฬิกาฮันดกเนี่ยนะครับก็เคยผลิตชิ้นส่วนให้กับนาฬิกาดังๆนะครับอย่าง Timex นะครับ Bulova แล้วก็ OEM ด้วย
โอ้โห
แล้วก็เคยส่งออกไปยังประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยล่ะคร
จัริงๆ
บ
แล้วสวิตเซอร์แลนด์เป็นเจ้าของชั้นนำที่เรียกว่าเขาบอกว่าสวิตเซอร์แลนด์นี่ดังเรื่องนาฬิกา
ถูกต้องครับ
ถ้าเขายอมรับนาฬิกาฮันดกแสดงว่าคุณภาพดีจริง
ดีจริงนะฮะ
ค่ะ นอกจากนั้นแล้วค่ะ ตัวเรือนของนาฬิกาฮันดกนะคะยังทำด้วยนะคะ
ครับ
เคลือบด้วยทองคำบริสุทธิ์ 24K ค่ะคุณผู้ชมค่ะหรือ
ครับ
24 กะรัตสร้างความล้ำค่าให้กับนาฬิกานะคะ แวววาวพร้อมกับความทันสมัย พร้อมดีไซน์ที่เรานำเสนอให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ
และเรื่องของ movement นะครับหรือว่าความตรงต่อเวลานะครับของนาฬิกาฮันดกไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่าอย่างเซโก้บริษัทที่มีอายุยาวนานถึงกว่า 133 ปียังให้ความไว้วางใจนะครับกับวิศวกรรมทางด้านของ movement เราเรียกว่าเป็นเซโก้ movement นั่นเองที่สำคัญมีการประกวดกันด้วยที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งนาฬิกาฮันดกเนี่ยนะครับก็ได้คะแนนดีที่สุดด้วยแหละครับ
โอ้โหนะคะ เรียกว่ากลไกการทำงานก็ import มาจากทางด้านของไซโก้ด้วยประเทศญี่ปุ่น นอกจากนั้นแล้วหลาย ๆ คนก็คิดว่าเอ๊ะนาฬิกาแบบนี้น้ำหนักจะหนักหรือเปล่าพี่เอกคะ
ใช่
สำหรับน้ำหนักนะคะ ขอบอกเลยว่าสามารถสวมใส่ได้ง่าย ๆ เลย เพราะว่าน้ำหนักเบามากค่ะ
ครับ
แล้วสามารถที่จะปรับสายได้ หลาย ๆคนเป็นห่วงว่าเอ๊ะเอาไปจะต้องระวังหรือเปล่าว่าจะพอดีกับแขนเราหรือเปล่า
ใช่
ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าสามารถปรับสายได้ตามขนาดของข้อมือของคุณผู้ชมด้วย
ใช่และที่สำคัญสายข้อมือเนี่ยนะครับก็คือทำจาก stainless steel นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีความทนทานอย่างมากและที่สำคัญก็สวยงามหรูหราเหมาะกับคุณไม่ว่าคุณเนี่ยนะครับจะไปร่วมงานในเขาเรียกว่าในช่วงเวลาใดนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอกาสใดก็ตามนะคะ
ถูกต้องครับ
รวมไปถึงค่ะคุณผู้ชมคะอยากเป็นเจ้าของความล้ำค่า ความหรูหรา ความทันสมัยแบบนี้แล้ว อย่าพลาดค่ะวันนี้ On Shop ของเรานะคะนำเสนอนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆ นั่นก็คือนาฬิกาฮันดกจากประเทศเกาหลีในราคา 1 เรือนนะคะ
ครับ
ทั้งของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย ราคาเพียง 1,990 บาทเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมนำความล้ำค่าพร้อมกับกาลเวลามาสู่คุณผู้ชมถึงบ้านขนาดนี้ อย่าลืมนะคะสำหรับนาฬิกาแบบนี้ 1,990 บาท สามารถซื้อเป็นของขวัญครบรอบวันแต่งงาน
ครับ
รวมไปถึงคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายสามารถใส่ออกกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย หรือใส่ออกไปทำงานก็หรูหราทันสมัยแน่นอนค่ะ
ครับ ด้วยราคาที่ถูกมากๆทีเดียวนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วในการที่จะต้องไปหานาฬิกาที่ราคาสูงๆราคาแพงๆแต่อันนี้เพียงแค่
ค่ะ
1,990 บาทนะครับนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาในความใฝ่ฝันของคุณก็จะมาถึงมือของคุณอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นโทรหาเราตอนนี้เลยนะครับ
ชงฮัวเซโย
ชงนาเซโย
ฮันดกนาฬิกาชั้นนำอุตสาหกรรมของประเทศเกาหลี ดีไซน์ทันสมัยพร้อมกับความหรูหรา แม้เหงื่อใครไม่ต้องกังวลว่ากลัวจะลอก เพราะทองคำบริสุทธิ์ 24 กะรัต Sapphire Glass ไร้จุดบกพร่องใช้ชีวิตได้อย่างไร้กังวล
นาฬิกาฮันดกชุบทองคำบริสุทธิ์ 24K นวัตกรรมจากเกาหลี 100% bezel ประกอบด้วย diamond หรูหราและดูดี ชุบด้วยทองบริสุทธิ์ไม่ใช่แค่ 14K หรือ 18K แต่ถึง 24K สัมผัสใหม่กับสินค้าที่เกิดจากดีไซเนอร์มืออาชีพกับผู้เชี่ยวชาญด้านนาฬิกา bezel ประดับเพชรที่เป็นที่ยอมรับของนาฬิกาและแบรนด์ดัง ความหรูหราของหน้าปัดลายขวางที่ประกายแสงต่างกันตามมุมแสงที่มาตกกระทบ ความสวยงามตัวเลขที่ประดับด้วย limestone เพิ่มความหรูหราด้วยการชุบเรือนด้วยทองบริสุทธิ์ 24K ทองบริสุทธิ์ไม่มีลอก ความหรูหราที่ทนทาน แบรนด์กับสัมผัสที่สวมข้อมือทั้งนิ่มและเบา นวัตกรรม Movement ที่แม่นยำเรื่องของเวลาของบริษัทเซโกญี่ปุ่น Sapphire Glass Sapphire Glass หมดความกังวลเรื่องรอยแตก No เลนส์พิเศษของฮันดกทำให้สามารถดูวันที่ได้อย่างชัดเจน แม้จะโดนน้ำก็หมดกังวลด้วยความสามารถในการกันน้ำ ใส่เบาสบายรู้สึกเหมือนฮันดกเป็นหนึ่งเดียวกับข้อมือ ความหรูหราที่มาพร้อมกับสมรรถภาพการใช้งานไปพบกันเลย นาฬิกาฮันดกสำหรับคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิง ในราคาเพียงเรือนละ 1,990 บาท โทรหาเราได้เลยตอนนี้ 02 314 0199 ค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรากำลังพูดถึงนาฬิกาที่มีความหรูหรา มีความสวยงามนะครับแล้วก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลย
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชาย หรือไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงนะครับ เรากำลังพูดถึงนาฬิกาฮันดกครับ
พูดถึงความสวยงามนะคะ เราขอบอกเลยว่านาฬิกามีความทันสมัย แล้วก็ดีไซน์นะคะ เข้ามาได้กับทุกเพศทุกวัย สามารถใส่ไปทำงาน รวมถึงใส่ไปงานปาร์ตี้งาน
ครับ
gala dinner ก็ใส่ได้เหมือนกันค่ะ แต่นอกจากดีไซน์แล้วเรายังจะพูดถึงเรื่องของคุณภาพด้วยค่ะคุณผู้ชม คุณภาพในวันนี้ค่ะที่อ้อจะบอกนะคะเรามาเรียกว่าท้าพิสูจน์ถึงคุณภาพ
ครับ
ความที่มีมาตรฐานของนาฬิกาฮันดกกันดีกว่า อย่างแรกเลยวันนี้อ้อขอท้าพิสูจน์เดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะว่านี่คือน้ำแล้วนี่คือเกลือ
ครับ
คุณผู้ชมอ้อเปรียบกับเกลือ
คุณจะทำอะไรคุณจะทำอะไร
พี่เอกคะเราอ้อจะเปรียบเกลือกับน้ำเนี่ยเหมือนกับคราบเหงื่อใครของคนเรา
โอ
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมคะอ้อจะคนนะคะ
้
อันนี้โดยปกติทั่วไปการใส่นาฬิกาของคนเราเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะมีเหงื่อตลอดเวลา บางคนก็จะกลัวไม่กล้าใส่เพราะว่ากลัวนาฬิกาจะเปลี่ยนสีพี่เอกบางทีก็กลัวว่าจะมีคราบหมักหมมตักหมกอยู่ตามที่นาฬิกาเราหรือเปล่า
ครับ
ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะพี่เอกนะ
เฮ้ยแล้วน้ำไม่เข้าเหรอ
น้ำนอกจากเรื่องของคราบเหงื่อใครแล้วยังสามารถกันน้ำได้ด้วย
จริงเหรอ
อ่ะระหว่างนี้อ้อวางลงไปเลยแล้วกันพี่เอกค่ะ วางลงไปเลย
โอ้อะถ้างั้นวางไว้ทิ้งไว้ก่อนนะทิ้งไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับว่าน้ำจะเข้าหรือเปล่านะครับคราบเหงื่อใครเนี่ยจะเข้าไปที่นาฬิกาหรือเปล่าแต่ในระหว่างนี้ผมมาพิสูจน์ให้เห็นอีกอันหนึ่งดีกว่า
นะคะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ อะไรเอ่ย
นี่ครับ ก็คือหน้ากระจกนะครับหน้ากระจกของนาฬิกาฮันดกเนี่ยนะครับจะมีความทนทานมากเลยทีเดียว
ค่ะ โอ้โหทนทานขนาดไหนพี่เอกเพราะปกติอ้อเป็นคนใช้นาฬิกาแบบสมบุกสมบัน
ทนทานขนาดไหนนี่ผมมีฝอยที่เป็นลวดเป็นเหล็กอยู่นะฮะเดี๋ยวจะถูไป
ค่ะ สกอตไบรท์ถูขนาดนี้
เป็นไงครับ
ถูอีกคุณพี่ยังไม่พอถูเลยแรงๆถูเลย
ถูอีก ไม่เป็นไรเลยเอาถูอีกก็ได้
คุณผู้ชมคะความทนทานแบบนี้นะคะเนื่องจากนาฬิกาฮันดกของเรานะคะผลิตด้วยวัสดุพิเศษนั่นก็คือ Sapphire Glass นั่นเอง
โอ้โห ครับ ใช่แล้วนะครับก็เป็นกระจกที่มีความทนทานแล้วก็กันรอยขีดข่วนด้วยนะครับผมสุดยอดเลยนี
ค่ะ ใช่แล้วนะคะเพราะว่าห่นุ่มๆหลายๆคนบางทีใส่นาฬิกาแบบนี้อาจจะไม่กล้าในการที่จะออกกำลังกายก็ต้องถอดนาฬิกาบ้างล่ะแต่สำหรับนาฬิกาฮันดกจากประเทศเกาหลีค่ะไม่ต้องกลัวในเรื่องของปัญหาพวกนี้แต่อย่างใดค่ะคุณสามารถใส่ทุกๆ
ครับ ครับ
activity นะคะในการที่คุณจะดำเนินชีวิตด้วยความหรูหราจากดีไซน์รวมถึงความคงทนและคุณภาพยอดเยี่ยมด้วยค่ะ
ใช่ อ้าวเวลาผ่านไปแล้วดูสิ
อ้าว
นี่ที่คุณแช่ลงไปเนี่ยในน้ำเกลือเนี่ยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ลืมแล้วอ่ะพี่เอก ลืมแล้วค่ะเรามาดูกันดีกว่านะคะสำหรับความคงทนและคุณภาพในเรื่องของคราบเหงื่อใครคุณผู้ชมหลายคนก็คงจะกลัว
เช็ดออกมาจะเป็นยังไงนะ
อ่ะลองดูบางอันนี้โอ้โหถ้าเช็ดออกมาสีลอกติดออกมาก็มีนะแต่สำหรับนาฬิกาฮันดกอันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชม
ดูที่กระดาษครับ
มีอะไรติดออกมาไหมคะพี่เอกคะ
โอ้โหไม่มีอะไรเลยกระดาษขาวสะอาดเหีมือนเดิม
ไม่ม นะคะยังคงสีความสดใสเหมือนเดิมแต่นอกจากนั้นแล้วมาดูซิว่ากันน้ำหรือเปล่า
ไหนดูที่นาฬิกาครับดูที่นาฬิกาอย่างเดียว
อ่ะดูเลยนะคะที่หน้าปัดนาฬิกานี้นะคะเรียกว่ากันน้ำได้ด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกไปคือนาฬิกาอันนี้นะคะสามารถกันน้ำได้ถึงแรงดันถึง3ระดับด้วยกัน
โอ้
โอ้โหเรียกว่าคุณภาพดีขนาดนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมก็คงจะรู้แล้วล่ะว่าคุ้มค่ากับราคาแน่นอน
นะครับเอาละครับเมื่อกี้นี้นะครับเราพิสูจน์ได้เห็นนะครับว่ากันรอยขีดข่วนได้แล้วก็กันน้ำแล้วก็ยังกันคราบเหงื่อใครได้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ทีนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพิสูจน์ให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับได้เห็นกันจะๆเลย
ค่ะ
นั่นก็คือนาฬิกาฮันดกสามารถทนไฟได้หรือเปล่าครับ
ทนไฟ
ใช่แล
จริงหรือเปล่าพี่เอกอ้อไม่เชื่ออ้อไม่เชื่อปกติทั่วไปนะคะถ้าเผื่อว่าโดนไฟนี่ต้องเปลี่ยนสีแล้วนะ
้ว นี่ เอาอย่างนี้เลย ผมมี ดำเมี่ยมเลยใช่ไหม
ใช่ไหม
นี่เลยครับนี่แหละครับที่แขวนอยู่นี้นะครับคือนาฬิกาฮันดก
ค่ะ
แล้วผมก็มีไฟอยู่ตรงนี้
อ่ะ
เดี๋ยวผมเนี่ยนะครับจะพ่นไฟไปที่นาฬิกาเลย
ใจเย็นๆนะคะคุณพี่อย่าเผาสตูดิโอเราค่ะ
เรามาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมคะเปลี่ยนสีหรือเปล่ามาดูกันดีกว่า
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ
โอ้โหยังเป็นสีเดิม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ
อ่ะ
ลองมาดูอ่ะเอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาไหมครั้งที่สองนะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกพี่เอกเอาอีก คุณผู้ชมคะเป็นไฟจริงๆนะคะแล้วก็ทำให้เห็นถึงคุณภาพและความทนทานเปลี่ยนสีไหมเอ่ย
เป็นไงครับ ไม่เปลี่ยนเลยนี่
ไม่เปลี่ยนเลยนะคะแล้วอย่างสุดท้ายอีกสักครั้งดีพี่เอก
เอาไงดี อีกครั้งหนึ่งเหรอคราวนี้เอานานๆแล้วกันนะเอานานๆนะเอานานๆเตรียมตัวนะ
เผื่อว่าแบบเกิด ได้ อ่ะ เอานานๆนะเป็นยังไงบ้างอยากจะลองนิดนึง เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเห็นถึงความทนทานแล้วใช่ไหมคะสำหรับความทนทานของนาฬิกาฮันดกนี้ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีค่ะ
โอ้โห ทีนี้ลองมาดูครับแล้วถ้าผมเนี่ยใช้กระดาษนะครับซับ เอาละครับทีนี้เรามาดูนี่พ่นไฟไปเรียบร้อยถึง3ครั้ง
ค่ะ
ว่าจะมีคราบดำ
ระวังนะพี่เอกมันร้อนนะเบาๆนะ
นี่จะมีคราบดำอะไรติดมาบ้างหรือเปล่านะครับ
มันต้องมีสีดำบ้างสิเพราะว่าเผาไฟมาต้องเปลี่ยนสีอยู่แล้วมีไหมพี่เอกเอามาชมสิ
อ้าวมาดูที่กระดาษครับ ไม่มีเลย
อ่ะดูที่นาฬิกาสิคะ
ขาวเหมือนเดิมแล้วดูที่นาฬิกา โอ้โห
ยังอยู่ดีปกติ
ใช่แล
สภาพให้ม่ 100% ด้วยนะคะ
ว สุดยอดเลยเห็นไหมครับ
ต้องขอปรบมือให้เลยทีเดียวค่ะ
นี่นะฮะ
เรื่องของคุณภาพนะคะเรียกว่าเกินราคาจริงๆ
เพราะฉะนั้นกันรอยขีดข่วนได้ใช่ไหมครับกันน้ำได้ถึง3ระดับใช่ไหมครับกันคราบเหงื่อคราบไคลได้ด้วยแล้วก็กันความร้อนได้ด้วยนะครับผมจะไม่เป็นคราบสีดำแน่นอนถ้าหากโดนความร้อนหรือหากโดนไฟนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะนาฬิกาฮันดกของเรายังนำเข้าจากประเทศเกาหลี 100% วันนี้คุณผู้ชมคะไม่ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวประเทศเกาหลีหรือว่าต้องซื้อตั๋วเครื่องบินไปซื้อนาฬิกานี้แล้ว
ครับ
เรา import มาให้คุณผู้ชมถึง on top เลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับก็เป็นบริษัทชั้นนำเลยทีเดียวของเกาหลีใช่ไหมครับเพราะว่า
ค่ะ ความยาวนานนะพี่เอกอย่างที่บอกขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงความยาวนานของบริษัทนะคะเรียกว่าเป็นผู้นำแห่งนาฬิกาหรือการเวลาของประเทศเกาหลีเพราะว่าผลิตตั้งแต่ปี 1966 70 ปีแล้วพี่เอก
70 ปีแล้วนอกจากนี้แล้วนะครับนาฬิกาฮันดกนะครับบริษัทนี้ยังเคยนะครับผลิตชิ้นส่วนนะแล้วก็ส่งไปให้กับนาฬิกาชั้นนำอย่าง
ค่ะ
Timex นะครับ Bulova แล้วก็ OEM นั่นเอง
ใช่แล้ว
แล้วที่สำคัญก็เคยส่งออกไปยังประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงอย่างมากทางด้านของการผลิตนาฬิกาของโลกเราครับ
ถ้าพูดถึงสวิตเซอร์แลนด์นี่เป็นบ้านของนาฬิกาจริงๆถ้าเขายอมรับฮันดกขนาดนี้แสดงว่าคุณภาพเรียกว่าไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะคุณผู้ชมนอกจากนี้นะคะสีสันรวมไปถึงความแวววาวที่เห็นอยู่ความทันสมัยแบบนี้ค่ะนาฬิกาฮันดกของเราเคลือบด้วยทองคำบริสุทธิ์
ใช่ครับ ครับ
24 กะรัตนะคะไม่ต้องห่วงในเรื่องของความแวววาวไม่มีอาการเปลี่ยนสีหลังจากที่เราได้ท้าพิสูจน์คุณผู้ชมไปแล้ว
ใช่แล้ว ครับ
นะคะยังไงก็ตามคุณภาพและราคาวันนี้เรานำมาฝากคุณผู้ชมแล้ว
นะครับ
ยังไงรีบเป็นเจ้าของของความล้ำค่าแบบนี้เลยนะคะ
นอกจากนี้แล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยนะครับหายห่วงได้เลยก็คือเรื่องของ การตรงต่อเวลาหรือว่า movement ของนาฬิกานะครับเพราะว่าบริษัทอย่างเซโก้ซึ่งยาวนานกว่า
ค่ะ
133 ปีเนี่ยนะครับเซโก้เนี่ยแปลว่าแม่นยำ
ใช่แล้ว
ยังให้ความไว้วางใจนาฬิกาฮันดกนะครับถึงเรื่องของวิศวกรรมทางด้านของชั่วโมง
ค่ะ
เคยประกวดนะครับที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับนาฬิกาฮันดกเนี่ยก็ได้รับคะแนนสูงที่สุดด้วยแหละครับ
โอ้โหนะคะนอกจากจะประกวดได้รางวัลแล้วนำเข้าไปสวิตเซอร์แลนด์ก็แล้ววันนี้ค่ะเราก็เลยมาพร้อมกับคุณค่านะคะที่ดีไซน์พร้อมกับความหรูหรานำสมัยมาฝากคุณผู้ชมกัน
ครับ
อยากเป็นเจ้าของค่ะวันนี้ On Shop ของเรามาพร้อมกับรางวัลนะคะแล้วก็การล้ำค่าของนาฬิกาแบบนี้นะคะกับราคาเพียง 1,990 บาทเท่านั้นเองพี่เอก
ถูกมากเลย
ใช่แล้วนะคะ
นะเพราะว่าบางทีถ้าเรา
ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาของคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายพี่เอกค่ะนะคะสามารถที่จะใส่ได้ในราคาแบบนี้
ครับ นะ
คุณภาพเกินราคาจริงๆนะ
จริงๆเพราะบางทีเราไปหานาฬิกาเนี่ยนะครับที่มีความหรูหราและมีความสวยงามในราคาสูงมากๆแต่วันนี้เพียงแค่
ค่ะ
1,990 บาทและที่สำคัญมีความสวยงามหรูหราและก็คงทนอย่างที่บอกนะครับผมว่าหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยนะครับก็จะทำจาก เขาเรียกว่าใช่แล้วนะฮะก็จะมีความคงทนแล้วก็มีเพชรด้วย
Sapphire Glass ค่ะ
นะครับบริเวณบน bezel ของนาฬิกาก็จะหรูหราเวลามีแสงตกกระทบไม่ว่าจะเป็นที่มุมไหนเนี่ยนะครับก็จะสะท้อนออกไป
ใช่แล้ว
นะครับแล้วก็ยังมี rhinestone ด้วยนะครับซึ่ง rhinestone เนี่ยสำหรับนาฬิกาผู้ชายเนี่ยจะมีทั้งหมด 12 อันแล้วก็สำหรับผู้หญิงเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมด
ค่ะ
11 อันแล้วก็อย่างที่บอกก็คือสามารถกันน้ำได้ถึง
ค่ะ
3 ระดับด้วยกันทั้งหมดนี้ในราคาเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นโทรมาหาเราตอนนี้เลยครับโชนานาเซโย
ชงโฮฮาเซโย
นาฬิกาฮันดกสำหรับคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิง ในราคาเพียงเรือนละ 1,990 บาท โทรหาเราได้เลยตอนนี้ 02 314 0199 ค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศ